สวัสดีค่ะ เอาไม้มงคลที่คนเฒ่าคนแก่ปลูกไว้ในบ้านมาฝากทุกคนกันค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มาที่บ้านของแม่อุ้ยนะคะ แม่นางก็เลยได้เคล็ดลับดีๆจากอุ้ยเอามาฝากทุกคนกันค่ะ นั่นก็คือการปลูกไม้มงคล ซึ่งเราปลูกไว้ในบ้านเพื่อเสริมสิริมงคล ปกป้องคุ้มครองภัย เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านนะคะ ที่เห็นอยู่นี่มีหลากหลายค่ะ ซึ่งแม่อุ้ยปลูกไว้วันนี้แม่นางเอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนกันค่ะ ก็จะมีพวกว่านที่ใช้ปกป้องคุ้มครองภัยไม่ว่าจะเป็นว่านนางคุ้ม หรือว่าอีกอันหนึ่งก็จะเป็นว่านนกคุ้มค่ะ แล้วก็จะมีบอนสี ซึ่งแม่อุ้ยปลูกไว้แล้วก็แนะนำแม่นางว่าให้ปลูกไม้มงคลพวกนี้ให้อยู่ด้วยกัน คือพลังบารมีของต้นไม้เขาจะแผ่ออกมาเสริมพลังเพื่อที่จะปกป้องคุ้มครองหรือว่าให้โชคให้ลาภกับเราเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ใบด่างต่างๆนะคะ นี่บอนสีก็สวยทีเดียวเลยค่ะ แม่อุ้ยจะปลูกบอนสีที่เห็นอยู่นี่เป็นวัวแดงนะคะ มีว่านนางคุ้ม แล้วก็จะมีว่านนกคุ้มค่ะ มีบอนฮกหลงด้วยนะคะที่เห็นออกมาค่ะ มีทั้งชวนชมแล้วก็พวกไม้โกศล ไม้ประดับที่เป็นไม้มงคลนะคะ นี่ค่ะ ปลูกไว้แค่นี้ก็คือดีสำหรับบ้านของเราแล้วนะคะ สักมุมหนึ่งในบ้านนี่ก็จะเป็นกวักโพเงินนะคะ กวักโพเงินนี่ก็เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านนะคะ เสริมสิริมงคลในด้านโภคทรัพย์ค่ะ นี่ค่ะ ว่านนกคุ้มก็ปกป้องคุ้มครองภัยต่างๆให้กับเราวัวแดงก็เป็นไม้บอนสีที่ให้โชคให้ลาภกับเราค่ะ ก็เป็นเคล็ดลับที่แม่นางเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ การปลูกนี่ปลูกไม่ยากค่ะ แม่อุ้ยจะใช้ดินที่บ้านปลูกนะคะ เป็นดินธรรมดาเนี่ยค่ะ ผสมกับใบไม้หมัก แล้วก็จะมีพวกใบไม้ต่างๆร่วงหล่นลงมา ก็จะใช้ใบไม้พวกนี้ค่ะ อาศัยใบไม้พวกนี้ เพื่อที่จะกลบหน้าดินให้มีความชุ่มชื่นค่ะ นี่ค่ะฮกหลงก็กำลังออกมาน่ารักทีเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะ ผีเสื้อราตรีน่ารักมาก โกศลชนิดต่างๆค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นไม้ที่คนโบราณจะนำไปไหว้พระหรือว่าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะนิยมปลูกไว้ใกล้ๆกันค่ะ เอาไปทำสวยดอกหรือว่ากลวยดอกสำหรับไปวัด ก็ใช้ประโยชน์ได้ง่ายค่ะ นี่ค่ะ กวักโพเงินกำลังสวยทีเดียวเลยนะคะ แตกหน่อแตกยอดออกมาเต็มเลยค่ะ การขยายพันธุ์กวักโพเงินก็ไม่ยากนะคะ สามารถแยกต้นของเขาไปขยายพันธุ์ได้ค่ะ ที่แม่อุ้ยปลูกไว้นี่จะมีร่มสลับแดดไปมานะคะ ไม่ได้ร่มทั้งวันแล้วก็ไม่ได้แดดทั้งวันค่ะ จะมีร่มช่วงอ่ะ สายๆนะคะ ตอนเช้าๆก็จะมีแสงแดดมากระทบให้ต้นไม้เจริญงอกงามค่ะ ก็จะมีใบที่เขียวมันวาวแบบนี้ค่ะ มีต้นที่สวยอวบอิ่มทีเดียวค่ะ ก็เป็นไม้มงคลที่แม่นางเอามาฝากกันในวันนี้ค่ะ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆ ลองหามาปลูกไว้ในบ้านของเราสักมุมค่ะ เป็นมุมไม้มงคลชนิดต่างๆ รวมกันไว้ เพื่อเสริมสิริมงคล เสริมโชคลาภ เรียกทรัพย์ เรียกเงินเข้าบ้านค่ะ แล้วก็ยังช่วยปกป้องคุ้มครองภัยให้กับเราอีกด้วย ก็เอามาฝากทุกท่านค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Namrin Channel ด้วยค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็ติดตามไปด้วยกันค่ะ